Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการต่อเครื่องเล่นของรถยนต์นะครับ คือเครื่องเล่นตัวนี้นะ แต่ว่านี่มันจะเป็นเครื่องเล่นรุ่นเก่าแล้วนะครับ อันนี้มันแค่เล่น CD นะครับกับวิทยุนะครับ ทีนี้ก็หมดเราก็มาดูแผงของเขาก่อนนะครับ อันนี้เขาจะเขียนอยู่นะครับ อันนี้เราเอาไว้ก่อนนะ อย่าไปยุ่งนะ เอาเฉพาะสายอันนี้นะ อันนี้มันก็จะมีสีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็สีดำ สีดำนี่จะเป็นสายกลางนะครับ แล้วก็มันจะมีสีส้ม บางเครื่องเล่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราดูจากโค้ดนี้ไปก่อนนะ อันนี้ส่วนมากนี่ถ้าจะมาสีน้ำตาล สีเขียว สีเทา สีขาวแบบนี้น่าจะเป็นของลำโพงนะครับ นี่มันจะบอกอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ สีแดงนี่น่าจะเป็นของสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็สี อันนี้สีส้มนะครับ อันนี้สีส้ม สีโอ๊ต อันนี้สีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกเหมือนกันนะ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่ อันนี้จากสวิตช์นะครับ สีแดงคือเส้นสวิตช์ แล้วก็สีเหลืองนี่น่าจะเป็นเผาที่ว่าเราจะเอาไปต่อ power นะครับ หรือว่าเครื่องขยายอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สีดำนี่จะเป็นสายกลางนะครับ มันสายที่จะต้องต่อเลี้ยงเครื่องเล่นนี้ก็จะมีแค่3เส้นนะครับ จะเป็นสีแดง แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีดำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาย power นะครับ ดูจากไดอะแกรมของเขานะครับ แล้วก็สายที่เหลือนี้ อันนี้ก็จะเขียนว่า สีเทานี้จะเป็นคู่หน้านะครับ ประตูซ้าย แล้วก็สีน้ำตาล ลำโพงคู่หลังนะครับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสีขาว ลำโพงหลังนะครับ นี่สีขาว แล้วก็สีเขียว ลำโพงขวาด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายที่ว่าเสียบกับสายวิทยุเสาอากาศนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ ก่อนจะไปต่อสายนะครับ ผมก็จะให้ดู สาย จาก รถยนต์ก่อนนะครับ สายจากรถยนต์มาก็จะมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหาสายว่าเส้นไหน ที่ว่าไฟจากแบตเตอรี่ไฟเส้นไหนที่ว่า ไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับ อย่างที่ผม จะจำลองให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ คือสวิตช์กุญแจมันจะเป็นแบบนี้นะ A C C นะครับ แล้วก็ on แล้วก็ตรงนี้ start นะครับ ก็ตรงนี้ off นะครับ คือพอเวลาเพื่อนๆใส่เนี่ย มันจะบิดแก๊กแรกนี่จะเป็นไฟจากนาฬิกาอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ไฟอันนี้ ไฟออนนี้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ไฟ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นไฟสตาร์ทนะครับ ไฟสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องหาก็ต้อง สายสวิตช์เส้นนี้นะครับ ที่ว่าไฟ 12 โวลต์เวลาเราเปิด on ปุ๊บ เราต้องหา ไฟ 12 โวลต์อันนี้นะครับ แล้วเวลาหาจะหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม จะเอามิเตอร์มา วัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แต่อันนี้แค่จำลองไฟจาก 12 โวลต์ธรรมดานะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องมี มิเตอร์นะครับ เอาเวลาวัดไฟนะครับ อันนี้ผมแค่จะจำลองให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ พอเพื่อนๆมีมิเตอร์ก็เปิด ย่านที่โวลต์นะครับ ตั้งไว้ที่ 2 โวลต์ก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะจำลอง สายไฟ 12 โวลต์นะครับนี่เป็นวิธีการวัดนะครับ สายสีดำนี้ เพื่อนๆเอาไปต่อที่ ground นะครับ ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ว่าเป็น ground นะครับ ถ้าเพื่อนๆหาสายที่ว่า เหมือน สายสีดำนะครับของเหมือนสาย ground นะครับ มันจะมีแหละที่ว่าชุดนี้นะแต่เพื่อนๆต้องหาทางที่ดีก็ไปจิ้มที่กาวตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ หาสวิตช์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม นี่ก่อนนะครับ สมมุติเพื่อนๆ ไปจิ้มที่แบต โครงนะครับ โครงนะครับ จิ้มที่โครงนะครับ โครงเหล็กนะครับ แตะตรงโครงเหล็กตรงไหนก็ได้นะครับทีนี้ เพื่อนๆก็ต้องหาไฟ12โวลต์ก่อนนะครับไฟตรง12โวลต์นะครับเพื่อนๆก็ แตะแบบนี้ปุ๊บ นะครับเดี๋ยว เหมือนสายไม่ค่อยดีนะครับเพราะมิเตอร์ผมขาดเลยนะไอ้ขั้วนี้มันหักนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอเพื่อนๆไปแตะเนี่ยมันจะขึ้น มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ตั้งเมื่อกี้ผมตั้งที่2โวลต์มันไม่ขึ้นนะ ต้องตั้งที่20โวลต์นะครับทีนี้เพื่อนๆวัดมันต้องให้ขึ้น12โวลต์นะครับอันนี้เรายังไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับพอเพื่อนๆสมมุติว่าเพื่อนๆเจอสายแล้วนะครับสมมุติว่าเป็นสีแดงนะครับมาร์กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ ไปหาอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นไฟสวิตช์นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ สายที่เพื่อนๆหาเจอแล้วที่ว่าไฟตรง12โวลต์นะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ในก่อนเก็บไว้ในใจนะครับแล้วก็ mark ไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็เพื่อนๆก็เปิดสวิตช์ไปที่ on นะครับแล้วก็ไล่สายเหมือนเดิมนะครับแตะแตะแตะที่โครงอันหนึ่งนะครับอันนี้ที่โครงนะสมมติที่โครงนะ แล้วก็ไปแตะแตะสมมติว่ามันขึ้นมา12โวลต์เหมือน มันจะขึ้นน้อยกว่านะครับ ไฟสวิตช์นะครับ สมมุติว่ามันขึ้นมาแบบนี้แสดงว่า ไฟเส้นนั้นเน่ยเป็นไฟสวิตช์นะครับทีนี้ก็ มาต่อกันเลยนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็น เส้นสายกราวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาอยากเอาสายกราวของเครื่องเล่นเอาไปแตะที่โครงนะครับ มันก็มีวิธีหาอยู่นะครับแต่เพื่อนๆต้องมีมิเตอร์นะครับ ก็ต้อง ตั้งย่านที่ว่าตั้งเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งนะครับ พอเพื่อนๆไปจิ้มที่โครงอันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปไล่ที่สายนะครับสมมุติอันนี้ไปจิ้มที่โครงนะครับ แล้วก็ไป เอาอีกเส้นหนึ่งไปจิ้มจิ้มทุกสายเลยถ้ามันจะเจอสายกราวนะครับมันจะได้ยินแบบนี้นะครับ ได้ยินหรือเปล่านะครับ มันจะได้ยินแบบนี้นะครับพอเวลาเราเจอนะครับมันจะได้ยินแบบนี้ เครื่องมันจะร้องครับแสดงว่า สายเส้นนั้นเป็นสายกราวนะครับแล้วก็เอามาต่อกับเครื่องเสียงเลยนะครับ ทีนี้พอเพื่อนๆรู้สายแล้วนะครับ รู้วิธีหาจากเส้นจากสวิตช์กุญแจแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ สายสีดำนะครับ ตรงนี้มันจะเขียนแล้วนะครับ ว่าสายสีดำนั้นจะเป็นสายกราวนะครับ เราก็เอา สายสีดำนะครับ เอาสายสีดำนะครับ มาต่อ อันนี้สายสีดำของเครื่องนะครับ พอเวลาเรารู้แล้วว่าสายสีดำของเครื่อง จากรถยนต์ของเราเป็นสายสีอะไรเราก็ต่อนะครับ อันนี้ผมแค่ต่อจำลองให้ดูไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ มันจะเขียนตรงนี้ว่า สีแดงเป็นไฟสวิตช์นะครับ แล้วก็สีส้ม เป็นไฟตรงนะครับ แต่อันนี้ผมจะมาต่อให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันต่อคล้ายๆนะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆห้ามรวมต่อเข้าด้วยกันเหมือนแบบผมนะครับ มันจะไม่ดีนะครับ ถ้าต่อนี้มันต้องไปต่อกับสวิตช์กุญแจอีกเส้นหนึ่งนะครับ เหมือนเครื่องผมเนี่ย สายสีแดงเนี่ยมันจะมา จากสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้มันจะเป็นไฟตรงนะครับ สีส้มนะครับ แต่อันนี้ผมจะต่อให้มันติดไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทดลองนะครับ อันนี้ผมจะต่อให้ทั้งคู่นี้ติดเข้าด้วยกันนะเพราะทั้งคู่นี้ก็ไฟ 12 โวลต์เข้ามาด้วยกัน อันนี้ไฟเลี้ยงเครื่องนะครับ อันนี้เป็นไฟกระตุ้นให้เครื่องเปิดนะครับ ทีนี้ผมก็จะต่อ อันนี้ต่อแค่ทดลองจะให้ดูว่าเครื่องมันติดไหมครับ ทีนี้ ต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็มาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่ามัน ติดไหม ติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ผมมีลำโพงตัวนี้นะ สักครู่หนึ่งนะ นี้เราก็จะมาเริ่มต่อลำโพงต่อนะครับลำโพงนี้ถ้าจะให้ดีนะครับ เพื่อนๆก็ต้องขั้วบวกก็ต้องไปหาขั้วบวกนะครับ ห้ามต่อสลับมันก็ได้ยินนะครับ แต่ว่ามันเสียงมันจะไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนอันนี้นะก็จะบอกอยู่นะครับ นี่ผมจะเลือกสักเส้นไหนก็สักเส้นหนึ่งนะครับ สมมติอันนี้มันจะเป็น เหมือนอันนี้มันสีน้ำตาล สีน้ำตาลมันจะเขียนว่า ลำโพงคู่หลังนะครับ คู่หลังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ คู่หน้าด้านซ้ายนี่จะเป็นสีเทานะครับ นี่สีเทา แล้วก็เส้นสีขาว กับเส้นสีเขียวจะเป็น คู่ด้านซ้ายนะครับสีดำนี้สีขาวนี่จะเป็น คู่หลังด้านขวาสีเขียวนี่จะเป็นคู่หน้าด้านซ้ายนะครับอันนี้ผมจะเอาสักเส้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาต่อนะครับว่ามันได้ยินไหม เส้นนี้มันก็จะระบุชัดเจนอยู่นะครับ สีเทาทั้งหมดมันก็จริงนะครับแต่ถ้า สายที่ว่าขั้วลบมันจะมีแถบสีดำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่มีนะครับมันจะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันทุกเส้นเลยนะครับมีเหมือนอย่างสีเทานะครับ มันจะมีแถบดำอยู่นะครับ ถ้าขั้วบวกมันจะไม่มีแถบดำนะครับทีนี้ผมก็จะมาเริ่มต่อกันเลยนี่เส้นที่มีแถบดำนี้จะเป็น ขั้วลบนะครับเราก็ต่อขั้วลบอันนี้สีดำของผมก็จะเป็นขั้วลบของลำโพงนี้นะครับ เสียงมันจะดีขึ้นนะครับเสียงมันจะดีนะครับถ้าเราต่อถูกขั้วนะครับ อันนี้ผมแค่ต่อจำลองไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้มันก็จะได้ยินเสียงวิทยุแล้วนะครับ อันนี้มันเสียงวิทยุนะ อันนี้ เราไม่ได้ต่อสายอากาศไว้นะครับแต่ว่ามันก็ยังพอฟังวิทยุได้อยู่นะครับ แล้วกว่าจะเจอสัญญาณนี่มันก็ยากหน่อยนะครับ
กับข้าราชบริพารที่ติดตามเสด็จพระราชดำเนินไป
แต่อันนี้ผมมีแผ่นอยู่นะ
ของในการเสด็จ
อันนี้มันแผ่น
ข้ามเขาสูงลงมาโอกาสนี้ว่า
เครื่องเล่นธรรมดานะอันนี้ผมจะลองเปิดไว้เนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะอันนี้มันเป็นเครื่องเก่าเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะอ่านหรือเปล่านะ ยังอ่านอยู่นะครับ มาแล้ว มันจะเป็นเสียงดนตรีอย่างเดียวนะครับแผ่นนี้นะ มันจะไม่มีเสียงประกอบนะครับ มันเป็นเสียง อันนั้นอย่างเดียวนะครับเสียงดนตรีอย่างเดียว ก่อนจะ ลากันไปก่อนนะครับคืออันนี้ผม จะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังอีกรอบนึงนะครับ สายสีดำนะครับ แต่อันนี้ห้ามลอกของผมนะเพราะบางเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะสีนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆจะหานะครับ อันนี้ถ้าเป็นของผมนะสีดำนี่มันจะเป็นสายกราวนะครับ แล้วก็ อันนี้ห้ามต่อเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้แค่ เพื่อจะทดลองว่าเครื่องมันติดนะครับ คือเอาง่ายๆ คือสายเส้นหนึ่งต้องเข้าแบตนะครับแล้วก็อีกสายเส้นหนึ่งต่อกับ สวิตช์นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องหาให้เจอนะครับว่า สายสวิตช์ของเพื่อนๆนี่เป็นสีอะไรนะครับรถคันไหนๆมันก็ไม่เหมือนกันนะครับโคดสีนะครับ เพื่อนๆก็ต้องหากันดูนะครับเพราะมันง่ายเองนะครับเพราะมันมีแค่นี้เองนะครับ สายที่ว่าจะเปิดเครื่องก็มีแค่3เส้นอันนี้มันจะเป็นสาย power นะครับ แล้วก็อันนี้ก็สี่สาย ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น สายลำโพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ